คุณผู้ชมคะจากสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นหนึ่งในหน่วยงานสำคัญนะคะที่จะมีส่วนอย่างยิ่งในการบริหารจัดการน้ำเพื่อให้การระบายน้ำไปยังช่องทางต่างๆนั้นมีประสิทธิภาพมากที่สุดแล้วก็ได้รับผลกระทบหรือว่าส่งผลกระทบไปถึงพี่น้องประชาชนน้อยที่สุดก็คือกรมชลประทานค่ะคุณปาจรีสวนสินพงศ์ได้มีโอกาสไปสนทนาพิเศษนะคะเจาะลึกถึงเรื่องของการบริหารจัดการน้ำหลากในพื้นที่รอบกรุงเทพมหานครซึ่งดำเนินการโดยโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพระองค์ไชยานุชิตติดตามพร้อมกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะลูกน้ำพาคุณผู้ชมมาดูแนวทางการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดรอยต่อกับกรุงเทพมหานครที่นี่ฉะเชิงเทราค่ะเราอยู่กันที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพระองค์ไชยานุชิตนะคะซึ่งนอกจากโครงการแห่งนี้แล้วที่จังหวัดฉะเชิงเทราก็มีโครงการชลประทานหลากหลายค่ะที่ทำหน้าที่ในการบริหารจัดการน้ำในทุกมิติโดยเฉพาะอย่างยิ่งอีกหนึ่งภารกิจสำคัญก็คือช่วยแบ่งรับน้ำจากกรุงเทพมหานครระบายออกลงสู่ทะเลเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีนะคะสถานการณ์ตอนนี้พี่น้องในหลายจังหวัดประสบกับอุทกภัยในส่วนของกรุงเทพมหานครเองปริมาณน้ำจำนวนมากอยู่ล้อมรอบหลายพื้นที่โดยเฉพาะสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาน้ำไหลเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนแล้วก็จุดสำคัญไปแล้วดังนั้นวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพระองค์ไชยานุชิตค่ะผอ.ธีรพัฒน์สามไพบูลย์ค่ะสวัสดีค่ะผอ.คะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นขออนุญาตถามท่านผอ.ถึงหลากหลายคำถามที่หลายคนก็กังวลใจปีนี้หลายคนก็ไปเทียบกับน้ำท่วมใหญ่ปี
ได้ครับ
54 นะคะปีนี้สถานการณ์น้ำเราเจอทั้งน้ำหนุนน้ำเหนือปริมาณฝนก็ตกหนักมากถือว่าหนักหนาสาหัสขนาดไหนคะ
ครับ สถานการณ์ปีนี้นะครับถ้าเทียบกับปี54เนี่ย
ค่ะ
ถือว่าเบากว่ามากนะครับเพราะว่าฝนตกเนี่ยจะมีการทิ้งช่วงให้เราได้ระบายน้ำออกจากพื้นที่เพื่อจะรอ
ค่ะ ค่ะ
ฝนลูกใหม่นะครับ
ค่ะ
การท่วมขังนี่ก็จะเป็นในระยะสั้นครับ
ค่ะ
ไม่เกิดความเสียหายแล้วก็ ในพื้นที่การเกษตรของจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ได้รับความเสียหายก็เก็บเกี่ยวตอนนี้ 100% แล้วครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าปีนี้ถ้าเทียบกับปี 54 จริงๆเบากว่ามีช่วงให้พักหายใจหายคอให้น้ำระบายแบบนั้นนะคะพูดถึงที่นี่นอกจากที่โครงการแห่งนี้เนี่ยฉะเชิงเทรามีโครงการชลประทานค่อนข้างมากมีโครงการอะไรบ้างคะท่านผอ.
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ใช่ครับ จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยมีโครงการชลประทานที่ อยู่ในพื้นที่เนี่ย7โครงการนะครับ
ค่ะ
แล้วดูจากแผนที่นะฮะ
ค่ะ
ก็อันนี้เป็นโครงการพระองค์ชยานุชิตนะครับ
ก็คือที่นี่นะคะค่ะ
ที่นี่ครับที่เป็นพื้นที่สีชมพูนะฮะ
ค่ะ
ด้านเหนือก็จะติดกับโครงการรังสิตใต้นะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ติดโครงการบางพวง โครงการศรียัด
ค่ะ
โครงการชลประทานฉะเชิงเทราโครงการส่งน้ำนุสาบางปะกงนะฮะแล้วก็โครงการส่งน้ำเรื่องสาชลหารพิจิตรนะ 7โครงการนี้ก็จะร่วมการบริหารจัดการน้ำเพื่อที่จะนำน้ำจากทาง
ค่ะ ค่ะ
รังสิตเหนือรังสิตใต้นะฮะระบายออกสู่ทางบางปะกงแล้วก็ทางอ่าวไทยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็ ทางกรุงเทพมหานครซึ่งอยู่ทางฝั่งนี้ด้านนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็จะระบายออกมาทางนี้เหมือนกันนะฮะผ่านมาทางโครงการชลหารพิจิตรโครงการพระองค์แล้วก็ออกบางปะกงออกอ่าวไทยเช่นกันครับ
อืมค่ะ ค่ะสุดท้ายก็คือไปออกอ่าวไทยการระบายน้ำตรงนี้นะคะค่ะนอกจากที่ท่านผอ.ได้กรุณาบอกเราว่าที่นี่มีโครงการค่อนข้างจะมากในส่วนของโครงการแห่งนี้ที่เราพูดคุยกันอยู่นี้นะคะมีหน้าที่ภารกิจอย่างไรบ้างคะ
ใช่ครับ เราภารกิจมี2ภารกิจนะครับในฤดูแล้งเนี่ย
ค่ะ
ก็จะส่งน้ำเพื่อการเกษตรในฤดูแล้งนะครับ
ค่ะ
ส่วนในฤดูฝนฤดูน้ำหลากเนี่ยก็จะทำหน้าที่ระบายน้ำ
ค่ะ
ผ่านคลองธรรมชาติต่างๆนะฮะที่อยู่ในเขตพื้นที่เนี่ยออกสู่อ่าวไทยแล้วก็ออกสู่บางปะกงให้เร็วที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบน้อยที่สุดครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นแผนที่ของโครงการพระองค์ชยานุชิตนะฮะ
ค่ะ
เราก็จะแบ่งออกเป็น4ฝ่ายส่งน้ำนะฮะ
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่จากคลองแสนแสบที่อยู่ด้านบนนะฮะอันนี้ก็เป็นฝ่ายส่งน้ำที่1นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถัดลงมาเป็นคลองนครเนื่องเขตนะฮะ
ค่ะ
จนถึงคลองประเวศนี่ก็เป็นฝ่ายส่งน้ำที่2คลองประเวศกับ
อืม
คลองประเวศเนี่ยก็จะช่วยระบายจากทาง ลาดกระบังมีนบุรีหนองจอกนะฮะมาออกทางบางปะกงทางนี้ฮะ
ค่ะ
ปัจจุบันที่เรายืนอยู่ตรงนี้ฮะก็คือสถานีสูบน้ำท่าไข่ตรงครับที่คลองนครเนื่องเขต
ท่าไข่นี่ ค่ะ
สองคลองนี้จะเป็นคลองหลักเลยที่พอน้ำเข้ามาถึงเนี่ยจะต้องระบายออกทางสองคลองนี้เป็นหลักนะฮะส่วนที่เหลือก็จะระบายออกมาทางด้านล่างแล้วก็ออกอ่าวไทยออกสู่ทะเล
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับผม
อันนี้ก็เป็นแนวทางการทำงานแล้วพอเจอกับสถานการณ์น้ำปีนี้ค่ะที่นี่ทำงานอย่างหนักหน่วงอย่างไรบ้างคะรวมถึงเรื่องของการติดตามเฝ้าระวังระดับน้ำค่ะท่านผอ.
อ๋อครับ โครงการเราเนี่ยจริงๆอ่ะเราช่วยระบายน้ำ
ค่ะ
เป็นหลักนะครับในฤดูน้ำหลากเนี่ยน้ำที่มาครับตัวนี้จะเป็นจากแผนที่เมื่อสักครู่เนี่ยเราก็จะทำเป็นผังน้ำนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
น้ำที่มาเนี่ยก็จากทางเนี้ยรังสิตเหนือ
ค่ะ
นะฮะรังสิตใต้ผ่านทางคลอง14 15 16 17เนี่ย
ค่ะนี่คือคลองรังสิตนะคะ
มาลงคล องบางขนาด
ค่ะ
หรือคลองแสนแสบนะฮะ
ค่ะ
ช่วงปลายนี้เขาจะเรียกว่าเป็นคลองบางขนาดแต่จริงๆมันคือคลองแสนแสบนะฮะ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ระบายออกทางบางปะกงนะฮะส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะลงมาทางนครเนื่องเขตที่เรายืนอยู่เนี่ยฮะแล้วออกบางปะกงเช่นกัน
ค่ะ
ครับ อีกโครงการหนึ่งที่สำคัญที่ช่วยในการระบายก็คือโครงการชลหารพิจิตร
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ฝั่งนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็จะลงออกคลองพระองค์ชยานุชิตไประบายออกคลองด่านแล้วก็ออกทางบางบ่อ
ค่ะ
ช่วยนะฮะน้ำที่ลงไปตรงทางตรงเนี่ยประมาณ 60%
ค่ะ
ครับแล้วก็เข้ามาที่โครงการพระองค์ไชยานุชิตเนี่ยประมาณ 40% ครับแล้วก็ตัวที่ระบายหลักๆเนี่ยก็เป็นคลองหลักนะฮะบางขนาดเนื่องเขตคลองประเวศแล้วก็คลองสำโรงแล้วก็คลองชายทะเลฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ ทำหน้าที่ระบาย ปัจจุบันเนี่ยศักยภาพการระบายรวมเนี่ยเราอยู่ที่ประมาณ 22 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ
ค่ะ พูดถึงอุปสรรคปัญหาถึงแม้ว่าปีนี้เนี่ยอาจจะเบากว่าปี 54 แต่สิ่งที่เราเจอปีนี้มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรบ้างคะท่านผอ.
อุปสรรคหลักๆในการระบายน้ำก็คือน้ำทะเลหนุนสูงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้เป็น ถ้าน้ำทะเลขึ้นสูงสุดเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะระบายได้
ค่ะ
เพราะว่าจะไปกระทบกับทางพื้นที่ด้านท้ายนะฮะ
ค่ะ
จะไปท่วมสองฝั่งที่จะไปออกแม่น้ำออกทะเลเนี่ย
อืมค่ะ
ก็จะท่วมเราก็ต้องหยุดสูบหยุดการระบาย
ค่ะ
ประมาณช่วงหนึ่งก็ประมาณ 3-4 ชั่วโมงฮะแล้วก็จะสูบได้ต่อ
ค่ะ อืมค่ะ
พอช่วงน้ำทะเลลงเนี่ยเราก็จะเดินเครื่องสูบเต็มศักยภาพฮะอันนี้ก็เป็นตารางของ
ค่ะ
การระบายน้ำนะในภาพรวมนะฮะมันก็จะมีการระบายผ่านบานระบายนะฮะผ่านทางสถานีสูบน้ำซึ่งเป็นเครื่องสูบน้ำถาวรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นเครื่องสูบน้ำกึ่งถาวรที่เราเห็นข้างหลังนี่คือเป็นกึ่งถาวรฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นตัวถาวรเนี่ยก็จะอยู่ในอาคาร ครับ
อ๋อค่ะ
นอกจากนั้นเราก็จะติดเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติมอีกเดี๋
ค่ะ
ยวพอเสร็จจากที่เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูอีกที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ที่จะเป็นที่เราติดเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติมจำนวนมากเลยแต่ปัจจุบันเราสามารถที่จะระบายน้ำออกได้วันละ22
ค่ะ
ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะแต่ว่าน้ำที่เข้ามาในพื้นที่เนี่ยมันจะมี3ส่วนนะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนแรกก็คือน้ำที่มาจากทางรังสิต
ค่ะ
เหนือรังสิตใต้
ค่ะ
อันนี้ก็ระบายออกมาวันละ8 ถึง 10 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะฮะ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งมาจากทางกรุงเทพ
ค่ะ
ช่วงที่พายุเข้าช่วงที่
ค่ะ โนรูอะ
ใช่ที่มีนบุรีที่ลาดกระบังท่วมเนี่ยก็จะระบายลงมาเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะปัจจุบันนี้เหลืออยู่ประมาณวันละล้านลูกบาศก์เมตร
อืมค่ะ
นะฮะ รวมกันนั้นเป็น8 ล้านแต่ว่าเราระบายในพื้นที่ประมาณ17 ล้าน
ค่ะ
ที่ส่วนที่เหลือก็คือน้ำในพื้นที่ที่ระบายออกครับ ตัวนี้เป็นตารางที่ผมใช้ติดตามรายวันนะ
ค่ะ
เป็น6 โมงเช้าเที่ยงแล้วก็4 โมงเย็นวันละ3เวลาเลยเหมือนกินยาเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> อันนี้จะเป็นที่บางขนากนะฮะ
ค่ะ
ที่เป็นคลองช่วงแรก
ค่ะ
ที่เราใช้ระบายนะจะเห็นว่าระดับวิกฤตเนี่ยจะอยู่ที่เมตร 40 นะฮะ
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยระดับอยู่ที่เมตร 10ก็ยังต่ำกว่าวิกฤตอยู่30 เซน
อืมค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูที่จุดนี้กันฮะเพราะว่าเครื่องสูบตัวนี้เราเร่งระบายตลอด24
ค่ะ
ชั่วโมง
ค่ะ
ครับแล้วถัดลงมาก็คือที่ท่าไข่ตรงนี้ที่จุดเฝ้าระวังของเรานะครับ ระดับวิกฤตเนี่ยเมตร 20 เมตร
ค่ะ
20นี่คือถ้าเกินนี้ก็ล้นตลิ่ง
ค่ะ
เข้าท่วมนะปัจจุบันเนี่ยระดับอยู่ที่บวก 0.8 ก็ยังต่ำอยู่กว่า40
อืมค่ะ
เซนนะ
ค่ะ
ครับ
โครงการชลประทานอีกหนึ่งแห่งที่ท่านผอ.ได้กล่าวถึงเมื่อครู่นี้ที่เรามีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่มเติมแล้วก็ระบายน้ำได้อย่างดีเดี๋ยวรบกวนท่านผอ.พาทีมข่าวเราไป
ใช่ครับ ได้ครับ
ณจุดนั้นนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สถานีสูบน้ำบางขนากแล้วนะคะ ที่อยู่ข้างหลังที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงอยู่นี้ค่ะ เครื่องสูบน้ำกำลังทำงานอย่างหนักเลยนะคะ ก็เป็นเครื่องสูบน้ำที่ทำการติดตั้งใหม่เพิ่ม 10 ตัวใช่ไหมคะท่านผอ
ใช่ครับ
ค่ะ พูดถึงจุดรับน้ำแล้วก็การบริหารจัดการตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยก็คือเป็นคลองแรกที่เราได้คุยกันในตอนต้นนะครับว่า
ค่ะ
เป็นคลอง หรือว่าเป็นคลองแสนแสบที่เขาเรียกกันนะตรงปลายคลองนี่ก็คือคลองบางขนาด
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็ระบายออกทางฝั่งแม่น้ำบางปะกง
ค่ะ
คราวนี้เดิมศักยภาพตรงนี้มีเครื่องถาวรอยู่แค่10เครื่อง
ค่ะ
ระบายได้30ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ค่ะ
ซึ่งไม่เพียงพอในฤดูน้ำหลากนะทางกรมชลประทานก็ได้มาติดตั้งเครื่องเพิ่มเติมเป็นเครื่องชั่วคราวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีก10เครื่อง
ค่ะ
เป็นการระบายรวมทั้งหมดได้60ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะฮะ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องไฮโดรโฟนะครับ
ค่ะ
ขนาด 3.5 คิว
ค่ะ
มาติดตั้งเพิ่มอีก4ตัวเพราะฉะนั้นศักยภาพของคลองที่ระบายเนี่ยอยู่ที่60ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะแต่ว่าเครื่องตอนนี้เราติดไปแล้วที่74ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งมากกว่าศักยภาพของคลองทั้งนี้ก็เผื่อไว้ว่าอย่างเช่นเราเห็นเนี่ยบางเครื่องมันก็จะมีเครื่องที่เสียบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะเดินเครื่องทดแทนกันได้นะเพื่อที่จะระบายน้ำออกทางบางปะกงให้เร็วที่สุด
ค่ะ ที่อยู่ด้านหน้าเรานี้นะคะค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ที่เราเห็นบริเวณก่อสร้างตรงนี้ก็เป็นแผนงานก่อสร้างของกรมชลประทานนะ
ค่ะ
ที่จะทำเป็นสถานีสูบน้ำถาวร
อืมค่ะ
เรา สถานีสูบน้ำเนี่ยก็ถ้าเราทำเสร็จเนี่ยเครื่องพวกนี้ไม่จำเป็นต้องมาติดละ
ค่ะ
ก็จะกลายเป็นเครื่องถาวร
ที่มีประสิทธิภาพสูงเลย
ที่มีประสิทธิภาพเต็มที่ครับใช่ครับเต็มศักยภาพคลองนะแล้วก็เครื่องบางส่วนที่มีอยู่เนี่ยสามารถที่จะสูบน้ำในฤดูแล้งเนี่ยจากบางปะกง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลับเข้าไปในระบบไปใช้ในพื้นที่ได้ด้วย
อ๋อ ค่ะ
ครับก็จะได้ประโยชน์2 ทาง
พอเปลี่ยนฤดูก็ยังใช้ได้อยู่
ใช่ครับ
ค่ะนะคะแล้วก็พูดถึงโครงการที่ตอนนี้กำลังดำเนินการก่อสร้างนี้น่าจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่นะคะท่านผอ
ผลงานตอนนี้ได้ประมาณ 60% นะก็คาดว่าปี
อืม
2566 เนี่ย
ค่ะ
ก็จะแล้วเสร็จโครงการนี้ครับ
ค่ะเมื่อแล้วเสร็จเนี่ยประสิทธิภาพในการระบายน้ำนี่น่าจะเป็นยังไงบ้างคะ
ที่เข้ามาปรับปรุงที่สถานีสูบน้ำบางขนาดเป็นที่เราเห็นไซต์งานอยู่เนี่ยนะครับเพื่อรองรับของ
ค่ะ
แผนงานของกรมชลประทานก็คือเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะเริ่มดำเนินการในปี 67 นะ
อืมค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงปลายนะ
ค่ะ
ช่วงที่จะปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยจะเป็นช่วงต้น
ค่ะ
ตอนนั้นเขามาทำช่วงปลายรอไว้ก่อนนะ
ค่ะ
พอปี 67 68 พอสร้างมาชนกันปุ๊บมันก็จะเป็นระบบที่สมบูรณ์ครับ
ค่ะ
สามารถที่จะช่วยระบายน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพเต็มที่ครับ
ค่ะพูดถึงจุดนี้นะคะที่รับน้ำจากคลองที่เราเรียกกันว่าคลองแสนแสบตอนนี้การระบายน้ำเนี่ยถือว่าสมดุลกันไหมคะเพียงพอไหมหรือว่าอย่างไรกับปริมาณน้ำที่ค่อนข้างจะมากอยู่
ใช่ครับ ปริมาณน้ำในพื้นที่ของฝั่งตะวันออกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ของฝั่งตะวันออกเส้นสีแดงเนี่ยคือปริมาณน้ำที่มีอยู่
ค่ะ
สีน้ำเงินเนี่ยคือปริมาณน้ำที่เราระบาย
อืมค่ะ
ทุกวันนะฮะ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีต่างกันอยู่ประมาณ100 ล้านลูกบาศก์เมตร
ค่ะ
ครับที่ยังต้องระบายออก
ค่ะ
นะจะเห็นว่าระดับน้ำทางด้านท้ายก็ยังสูงทางด้านหน้าก็ยังสูงฮะแต่หลังจากนี้ประมาณ2
ค่ะ
สัปดาห์เนี่ยก็จะน่าจะเข้าสู่ภาวะปกติครับทางกรมชลประทานเนี่ยได้ดำเนินการอย่างเต็มที่นะครับในการที่จะระบายจะพร่องน้ำให้ได้เร็วที่สุดนะครับมันก็มีอุปสรรคบ้างที่น้ำเจ้าพระยาสูงน้ำทะเลหนุนน้ำบางปะกงสูงเนี่ยทำให้การระบายเนี่ยมันประสิทธิภาพลดลงแต่ว่ามันก็จะมีช่วงที่น้ำทะเลลงเราก็จะเร่งการระบายให้เต็มที่นะครับแล้วก็ให้น้ำลดลงเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดครับ
ค่ะก็ได้รับฟังแล้วนะคะทางกรมชลประทานเจ้าหน้าที่ทุกท่านก็กำลังดำเนินการอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวค่ะในการบริหารจัดการน้ำกับสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องคนไทยทุกท่านด้วยวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งค่ะท่านผอ.ธีรพัฒน์สามไพบูลย์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพระองค์ไชยานุชิตขอบพระคุณอย่างสูงค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ